เอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันใน LINEเกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็มีอีเวนต์การ์ดตัวละครเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวยังไงเรามาลองคุยกันดีกว่านะครับว่าอีเวนต์นี้นะครับควรทำหรือว่าควรข้ามมีอะไรน่าจับน่าทำน่าตามกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวมาเริ่มที่การ์ดตัวละครใหม่กันก่อนดีกว่านะครับว่ามีการ์ดตัวละครอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับแล้วก็การ์ดใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงชื่อแซ่อะไร skill เป็นยังไงนะครับ มีชื่อว่า เพียวแซนดี้นะครับ เป็นการ์ดตัวละครแซนดี้ย้อมสีนะรอบนี้ก็นะย้อมยำไปเช่นเคยนะครับ เป็นการ์ดตัวละครแซนดี้นะครับผมที่ถูก หยิบยกมาย้อมในรอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ skill ของน้องดีกว่านะครับ skill น้องเนี่ยบอกว่าเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามนะครับ มีโอกาส 75%นะครับขโมย marble เป็น 6 เท่านะครับ ของพื้นที่ตก จากฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับ แล้วก็ skill ต่อมานะครับ 1.2 นะครับก็คือ เมื่อทอยเต๋านะครับมีโอกาส 70%นะครับที่จะลบสิ่งติดตั้งเอฟเฟกต์พื้นที่สิ่งอัญเชิญนะครับในพื้นที่ภายในระยะแต้มลูกเต๋าที่เราทอยได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น skill ทำลายสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญ แล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ในระยะที่เราทอยเหมือนกับ costume แรกของแซนดี้ในเวอร์ชันเก่านั่นเองนะครับ แล้วก็ skill ต่อมาก็คือ โอกาส 60%นะครับป้องกันการขโมย marble นะครับซึ่ง skill นี้ก็เป็น skill พื้นฐานสากลที่ควรจะมีในทุกๆการ์ดอยู่แล้วนะ ก็มีทั้งหมด 3 skill นะครับ มี3ความสามารถนะครับ ใน skill ที่1เนี่ยก็คือมี ขโมยเงินในแถวนะครับ แล้วก็มีทำลายสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญในระยะที่ทอย แล้วก็มีป้องกันการขโมยเงินนะครับต่อมามาดู skill ที่ 2 กันบ้างครับ 2.1 ทำอะไรได้บ้างครับ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีโอกาส 60%นะครับที่จะยกเว้นธรรมทางจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับ อันเนี้ยนะครับ ขอขยายความสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ก็คือมันเป็นย้ายแบบคล้ายๆ Jetpack นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราไปตกแล้วยกเว้นเนี่ย มันจะให้เราเลือกย้ายไปยังพื้นที่เราต้องการใน map ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่พอเราย้ายปุ๊บเนี่ย โอกาสในการทอยของเราเนี่ยจะหมดไปเลย ก็คือจะเป็นแบบ การย้ายแล้วจบ turn ไปเลยนะครับ เหมือนกับตัวJetpack นั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับก็คือ skill 2.2 นะครับ ความสามารถที่ 2.2 บอกว่าเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามนะครับ มีโอกาส 75%นะครับที่จะใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนกับฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ จากนั้นย้ายพายุทรายแห่งฝันไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของฉันภายในแถวนะครับ อันนี้ก็เป็น skill วังวนความฝันนะครับ ในแบบเดียวกันเลยกับตัวของแบ็คฮอลลัสแล้วก็แซนดี้ในเวอร์ชันเก่า แต่ว่าตัวของแซนดี้ในเวอร์ชันนี้เพียวแซนดี้เนี่ยนะครับ จะได้รับการ buff มาเพิ่มนะครับ จากเดิม 70%นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น 75%ซึ่งก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่แสดงผลค่อนข้างเยอะกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ 2.3 นะครับก็คือใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 80%นะครับ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้าม ที่อยู่ในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับอันนี้ก็เป็น skill สาบแถวนะครับ skill ที่2เนี่ยนะครับมี3ความสามารถก็คือมียกเว้นน้ำมันทาง มีโซ่ตรวนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหุ่นกระบอกนะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับตัวเก่าเนี่ยตัวเก่าเขาจะมี skill ในการป้องกันอัญเชิญนะที่ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็มี skill แปนโดดในตัวนะครับ นึกอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้นึกอยู่มีแปนโดดในตัวนะครับ2 skill และที่ต่างกันนะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับที่ตัวนี้ไม่มีแล้วตัวเก่ามีก็คือ skill ในการลบสิ่งติดตั้งนะครับ เมื่อไปตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยจะลบทั้งหมดภายในแถวนะครับ ก็เป็น skill ที่เหมือนกับตัวเอลิเซ่ใช่ไหมที่เป็นเวอร์ชันแรกเลยนะครับ ก็คือเมื่อไปตกในแถวมันก็จะสาปฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกเนี่ยด้วย แล้วก็จะลบสิ่งติดตั้งด้วยประมาณนั้นนะครับ นี่คือ skill ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ความแตกต่างของตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะ ส่วนตัวใหม่ที่มีเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น skill ยกเว้นหน้าทางที่เพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ ไอ้นี่นะครับ skill ในการทำลายสิ่งติดตั้งแล้วก็สิ่งอัญเชิญเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเลย โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคอร์สนะครับ ตัวเนี้ยจะมี skill นี้อยู่ในตัวแต่ว่าจะขาดแปลนไปประมาณนั้นนะครับอ่ะ โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นการ์ดตัวละครที่ เรียกได้ว่าไม่ได้รับความนิยมนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าแต่เดี๋ยวเรามาดู costume นะครับ ของเวอร์ชันนี้กันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็น skill อะไรนะครับ แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงน่าสนใจไหมนะครับอ่ะ มี2คอร์สเหรอนะครับ คอร์สแรกเขาบอกว่าเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับ 50%ผนึกการยกเว้นทางทางของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับ อันนี้คือ costume ที่2นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ skill นี้ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill นี้กันบ้างนะครับ เมื่อเริ่ม turn ของฉันนะครับ 60%นะครับ สร้าง landmark ทันทีนะครับผม แล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับ อันนี้เป็น skill ในการเหาะเหินเหมือนกับโดยอนนะครับเหาะเหินเริ่ม turn นะครับ เหมือนโดยอนเหมือนกับ ตัวของหมิงหมิงอะนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอตัวเนี้ยนะครับ ก็คือเป็น skill ที่ อยู่ในคอร์สอะมันจะไม่สามารถยกเลิกได้ด้วย rune กระต่ายนะครับ คือ rune กระต่ายเนี่ยใช้ไม่ได้กับ skill นี้ถ้าออกก็คือออกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น skill ย้ายเริ่ม turn ที่แซนดี้ต้องการนะครับ หลายๆคนที่เล่นแซนดี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันขาด skill โจมตีไปนะครับ แล้วก็ทำให้แบบ การกะ position แล้วก็การ สตาร์ทเริ่ม turn เนี่ยมันค่อนข้างช้ากว่าการ์ดตัวละครอื่นๆนะครับ แล้วพอมี skill สร้าง landmark ทันทีแล้วเคลื่อนย้ายมาให้ใน costume เนี่ยนะครับ เรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่ามันยังน่าทำอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดแบบรวบรัดแล้วกันนะครับว่าน่าทำไหมนะ ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังทีละส่วนนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือ มันเป็น skill ที่ ถูกสับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่จะแตกต่างกันก็คือ costume ที่มันเพิ่ม skill ย้ายเริ่ม turn มาให้ ข้อดีนะครับ คือโจมตีง่าย โจมตีเร็ว ถ้าเกิดว่าคอร์สออกก็คือ โจมตีได้เลยอ่ะทันทีไม่ต้องใส่แปลนก็ได้ ถ้าเกิดว่าคอร์สออก แต่ถ้าเกิดว่าคอร์สไม่ออกล่ะ ถ้าคอร์สไม่ออกล่ะก็จะมีข้อเสียนิดนึงก็คือต้องใส่แปลนเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวมันอะโจมตีได้ไวๆนะครับ ก็คือพึ่งแปลนนั่นแหละนะครับ อันเนี้ยนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีสิ่งที่แซนดี้โหยหามาตลอดก็คือมันมียาเริ่ม turn มาให้ทำให้สตาร์ทเริ่ม turn แล้วสามารถโจมตีได้เลยโดยที่ยังไม่ได้ทอยนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะปิด one kill ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายมาก แล้วก็ไวขึ้นด้วยนะครับ แต่นะครับแต่ข้อเสียนะครับก็คือ ตัวของมันเนี่ยนะครับไม่มีการอัญเชิญนะครับ ซึ่งตอนนี้ถามว่า skill ในการป้องกันอัญเชิญเนี่ยมันสำคัญหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น แต่ว่าอนาคตเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีการ์ดตัวละครที่เป็นสายอัญเชิญเนี่ยเข้ามามากขึ้นนะครับ ก็คือผมคิดว่าการ์ดตัวละครตัวนี้มันก็ อยู่ได้เนี่ย แต่ว่ามันก็ต้องทอยคูณ2อะถ้าเกิดว่าไปเจอการ์ดที่มี skill อัญเชิญเก่งๆเนี่ยก็คือต้องเล่นคูณ2เท่านั้นนะถึงจะมีโอกาสรอดประมาณนั้นครับ แล้วก็ skill ตัวของยกเว้นธรรมทานเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นยกเว้นแบบเหมือนกับบอดกับดักเพชรหรือเหมือนกับกระต่ายไบเกอร์ คือมันเป็นตัวที่ ยกเว้นที่อ่อนแอที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือมันยกเว้นเนี่ยแล้วมันก็เลือกไปที่ไหนก็ได้ โดยที่เราอ่ะจะไม่ได้ทอยลูกเต๋าต่อนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับอันเนี้ยนะครับ แต่ว่า มันก็มี trick อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติว่าเรา ทอยหรือว่าเราแบบ เหาะเหินก็ตามแล้วเราได้ยกเว้นใช่ไหมครับจากการที่ไปตกเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราสามารถเลือกได้ไงว่าเราจะย้ายหรือไม่ย้าย ถ้าเราย้ายเราจะไม่ได้ทอยต่อแต่ถ้าเราไม่ย้ายเนี่ยเราจะได้ยกเว้นแต่ว่าเราจะไม่ทอยต่อ นี่คือ skill ที่ เป็นฟังก์ชันเสริมขึ้นมาให้แล้วกัน คือยกเว้นแล้วไปที่ไหนก็ได้เนี่ยเราสามารถเซตเองได้ไงนะครับมันไม่ได้บังคับเราว่าเราต้องไป แบบไปอย่างเดียวอะนะครับ คือเราสามารถเลือกที่จะไม่ไปได้ ถ้าเราไม่ไปเนี่ยเราก็จะได้ทอยต่ออีกครั้งหนึ่งหรือว่าถ้าเราได้เบิ้ลอีกเนี่ยเราก็จะให้ทอยต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ3ครั้งแล้วก็จบ turn ประมาณนั้นนะครับนี่คือข้อเสียแล้วก็ข้อดีนะครับในตัวของมัน คือจริงๆอ่ะนะครับมันก็คือยกเว้นแบบกระต่ายแหละแต่เพียงแต่ว่ามันแค่มี skill แบบ ไปที่ไหนก็ได้มาให้เราได้เลือกย้ายเฉยนะครับถ้าเราไม่เลือกย้ายคือมันก็จะยกเว้นอยู่กับที่ แต่มันจะไม่คูณเมืองเหมือนกับตัวกระต่ายนะครับประมาณนี้นะแล้วเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ 60% เนี่ยถือว่า ปั่นป่วนใช้ได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าติดดีๆนี่คือแบบปวดหัวเลยนะพวกตัวละครที่มี skill โจมตีลงเมืองเนี่ยนะครับ อันนี้คือข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับต่อมาข้อเสียที่ผมมองเห็นหลักๆเลยก็คือว่า ตัวมันอ่ะ มี skill สาวหนกระบอกเหมือนกับตัวเก่าเลยแต่ว่า อย่าลืมว่ามันไม่มี skill ทำลายสิ่งติดตั้งนะครับไม่สามารถทำลายเกล็ดหิมะได้ไม่สามารถทำลายนู่นนี่นั่นได้อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งกีดขวางภายในแถวหรือเป็นสิ่งติดตั้งที่มันกวนใจเราเนี่ยเราจะไม่สามารถเอามันออกไปได้ส่วน skill ที่ทำลายสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญแล้วก็พื้นที่เอฟเฟกต์เนี่ย มันจะได้ใช้ในกรณีที่เราทอยผ่านเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่ได้ทอยผ่านหมายความว่าเราอ่ะ ก็ไม่สามารถทำลายได้ไงเข้าใจไหมคือถ้าเราไปตกเมืองตัวเองปุ๊บนะครับแล้วเราเนี่ยสร้างสามอาคารหรือไปตกเมืองตัวเองที่เป็นแลนด์มาร์คอยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นเมืองของเราปกติเนี่ย มันก็จะ เกิดฟังก์ชันต่างๆขึ้นก็คือ skill โซ่ตรวนเนี่ย มันจะทำงานนะครับจังหวะนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเจอการ์ดตัวละครหรือว่าความสามารถใดๆก็ตามที่มันมี skill แบบเกล็ดหิมะหรือว่าเป็นลูกไฟอย่างเงี้ยครับ เกล็ดหิมะเนี่ยอยู่ในตัวเมเรียลซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่นะครับถ้าไปเจอเมเรียลในกรณีเจอเมเรียลอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าไปตกเหมือนตัวเองแล้วเกล็ดหิมะมันขึ้นในจังหวะที่วังวนความฝันมันดึงตัวเราขึ้นมาแล้วไปตกที่เกล็ดอ่ะมันก็จบ turn เลยไงหมายความว่าตัวนี้มันจะแพ้ทางเกล็ดหิมะมากๆนะครับแพ้แบบโดยตรงเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยคือก็มีจุดอ่อนเยอะกว่าตัวเก่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอเกล็ดหิมะเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นเพราะว่าถ้าคอร์สออกไม่ต้องใส่แปลนก็ได้ไล่ตัวแปลนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ยเราสามารถใส่เป็นแปลนกระโดดที่จำกัดครั้ง2ครั้งแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะเป็น80เนี่ยได้เพื่อจะ make sure การันตีในการสร้างและโดดให้ได้ไวๆนะครับก็สามารถทำได้แต่ว่า มันจะเปลืองช่องนั่นแหละนะครับซึ่งโดยรวมเนี่ยผมมองว่ามัน ก็ไม่ได้แย่แต่อยู่ที่การ์ดตัวละครที่เราไปเจอด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับไม่ได้ดีขนาดนั้นก็หมายความว่าเป็นการ์ดตัวละครที่จะมีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใครใจรักจริงๆเนี่ยจะทำก็ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอการ์ดที่เป็นสายอัญเชิญเนี่ยคุณก็ต้องลุ้นทอยกับ2เอาเพราะว่ามันไม่มีการอัญเชิญไงประมาณนี้ครับอ่ะ โอเคครับผมก็ถือว่าเป็นการ์ดตัวละครที่ โมเดลดูดีนะครับแต่ว่าการ์ดตัวละครเนี้ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันยังขาดๆเกินอยู่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ full power ขนาดนั้นนะที่ผมพยายามจะสื่อนะครับก็คือว่ามันยังมีจุดอ่อนให้เราได้แก้กันอยู่เนาะประมาณนี้ครับอ่ะก็ถือว่าเป็นการ์ดตัวละครตัวหนึ่งที่ผมข้ามนะครับ ผมข้ามส่วนตัวนะโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู การ์ดตัวละครที่มาเลยหลังกันดีกว่านะครับว่าเป็นการ์ดตัวละครอะไรและน่าสนใจหรือเปล่านะครับตัวที่มาเลยหลังเนี่ยมีทั้งหมด กี่ตัวเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเองเหรอ โอ้มีตัวเดียวอ๋อมี2ตัวมี2ตัวครับ มี2ตัวมีแซนดี้ตัวเก่าด้วยนะครับแซนดี้ตัวเก่าก็มาเลยหลังเหมือนกันนะ ทีนี้นะครับ แซนดี้ตัวเก่ากับตัวใหม่อะไรดีกว่ากันส่วนตัวคิดว่า ดีคนละแบบถ้าจะเลือกทำเนี่ยอันไหนไม่มีผิดถูกเลยถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบที่มีเริ่ม turn แล้วโจมตีเร็วคุณไปตัวใหม่แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากจะแบบมีจุดอ่อนน้อยที่สุดเนี่ยก็เล่นแซนดี้ตัวเก่าและแซนดี้เนี่ยแผนที่ที่เขาถนัดก็คือแผนที่สกายแลนด์นะครับถ้าเกิดว่าเล่นสกายแลนด์ก็คือไม่แพ้ทางเกล็ดหิมะแน่นอนเพราะว่าเราสร้างสกายแลนด์ได้นะครับแล้วก็แซนดี้ตัวเก่าเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีจุดอ่อนอะไรเล่นได้หลายแผนที่แต่ว่าแผนที่ที่ถนัดก็คือสกายแลนด์เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่แพ้ทาง ตัวของดีบัคกุลาบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมา เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับขอเรียกสั้นๆว่าเป็นเทพีไฟแล้วกันนะครับผีเสื้อไฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับยังคงน่าหาอยู่ไหมด้วยส่วนตัวที่ผมมองก็คือมันยังคงเป็นการที่น่ากลัวแล้วก็หาทางแก้ยากนะครับคือไม่มีช่องโหว่อะไรถ้าเกิดว่าได้โจมตีก็คือได้โจมตีเลยเป็นการตัวละครที่ make sure การันตีในการ ฆ่าเล่นในการเล่น turn ที่2เนี่ยในการทอยของ2เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแทบจะเยอะที่สุดในเกมแล้วนะตัวนี้นะครับ มันเป็นการตัวละครตัวหนึ่งที่แบบว่ามาลิงเหมือนกันแต่ว่าการป้องกันของมันเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นคือมันมีแต่ damage ไงไม่มีโล่นะครับซึ่งหมายความว่าการ์ดตัวละครตัวนี้ เหมาะกับการที่เอาไปเล่นแบบจบเกมเร็วๆใครที่ชอบแบบอะไรที่มันแบบ ชนะเร็วๆแพ้เร็วๆอะไรเงี้ยครับก็เล่นตัวนี้ก็ได้แบบไม่หัวร้อนมากนะครับก็คือชนะก็ชนะเลยอ่ะแป๊บเดียวจบถ้าเกิดว่าคุณได้โจมตีคุณก็มีโอกาสชนะเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทอยคนแรกล่ะมันก็เหมือนการทั่วไปแหละนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะมันไม่ได้มี skill ที่เอาไปตั้งรับได้ดีนอกจากมีการขโมยเงินที่เป็น skill พื้นฐานที่ควรจะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอาจจะมี skill ยกเว้นท่าทางที่อยู่ในเซตจี้อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าก็โดยรวมก็คือไม่ได้มีการป้องกันที่มันแบบโหดขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่า skill โจมตีดีโดยรวมคือยังคงน่าทำไหม ส่วนตัวผมคิดว่า น่าทำผู้เล่นใหม่ก็คงต้องทำนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดตัวละครที่ตัวมันอะแบกทั้งคนเล่นแบกทั้งเซตจี้มันไม่ต้องมีจี้อะไรเยอะตัวมันแบกไหวอยู่แล้วนะครับคือมันเป็นการ์ดตัวละครที่แบบว่ายังไงก็ได้อะเหมือนฉันยังไงก็ได้คุณเอาฉันไปเล่นเนี่ยฉันไม่เรื่องมากฉันไม่ต้องการอันนู้นไม่ต้องการอันนี้ฉันมีแค่ตัวฉันก็พออะไรประมาณนี้ครับอันการนี้เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมันมีการอัญเชิญเก่งเข้ามาเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงว่าตัวเนี้ยต้องไปเน้นการทอยคนสองเท่านั้นทอยคนแรกคือโอกาสตายจะเยอะขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า มีการตัวละครเก่งๆที่เป็นสายอัญเชิญเข้ามาแล้วนะครับโดยรวมคือยังคงเก่งแล้วก็ยังคงน่าจับน่าทำนะครับจะเป็นการที่มะเร็งแล้วก็โจมตีโหดนะครับส่วนตัวผมใช้ลงลีกบ่อยๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ได้9 win ง่ายที่สุดแล้วใน meta ปัจจุบันตอนนี้การ์ดตัวนี้นะก็ในปัจจุบันเนี่ยยังเสถียรแต่ว่าในอนาคตก็คือต้องทำใจในเรื่องของการที่ไม่มีการอัญเชิญนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมันมีจี้หรือมีอะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นแบบป้องกันการอัญเชิญเข้ามานี่ก็ไม่แน่นะครับ ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งเนาะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับตัวเทพีอัคคีก็แนะนำให้ทำนะครับ เป็นตัวละครที่น่าจับน่าทำที่สุดแล้วนะใครคิดจะทำก็ทำตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ทำอันนี้ก็ จะข้ามก็ไม่เสียหายอะไรนะครับก็คือข้ามได้เลยเนาะประมาณนี้ครับ สำหรับอีเวนต์นี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับส่วนตัวผมคิดว่าเป็นอีเวนต์พักผ่อนนะครับไม่ต้องทำก็ได้ใครมีเทพีไฟอยู่แล้วก็ข้ามมาข้ามเลยครับหรือถ้าเกิดว่าใครมีหมิงหมิงอยู่แล้วอย่างเงี้ยอยากจะข้ามก็ข้ามได้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันโจมตีโหดกว่าหมิงนะแต่ว่าหมิงมีการอัญเชิญไงซึ่งในอนาคตตัวอัญเชิญเก่งมาหมิงอาจจะเสถียรกว่าก็ได้แต่ว่าตอนนี้คือตัวนี้มันยังคงแบบโจมตีแบบ เขาเรียกไงอะโจมตีแบบว่าบุ้มบั้มซัมเบ้กว่าอยู่นะครับก็คือยังคงเป็นการ์ดตัวละครที่ อยู่ระดับ top อยู่นะครับถ้าเกิดว่าดูเนี่ยเห็นไหมก็ยังคงติดระดับ top ที่แบบ ยังคงเล่นบ่อยอะนะครับคนเล่นอะนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการ์ดตัวละครตัวนี้ก็คือแนะนำที่ให้ทำที่สุดแล้วนะถ้าเกิดว่าคิดจะทำอีเวนต์นี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่คิดจะทำก็ข้ามดีกว่านะครับจะได้แบบประหยัดงบไปใช้ทำอย่างอื่นเนาะโอเคครับก็อีเวนต์นี้ไม่มีอะไรมากครับมันเป็นอีเวนต์พักผ่อนนะก็มีเพชรไว้อุ่นใจนะครับไม่ต้องไปทำนะครับถ้าไม่คิดจะทำตัวผีเสื้อไฟก็ข้ามไปได้เลยเนาะ สำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวผมก็จะข้ามเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครทำอีเวนต์เนี่ยผมก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็ ขอให้ทุกคนแบบ มีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีแล้วก็ปิดเว้นน้อยๆนะครับความอวยพรจากผมมีเท่านี้นะ <laughs> เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้ทำไงก็เพียงแต่ว่าอวยพรให้คุณผู้ชมได้ปิดเว้นอย่างที่ใจหวังดีกว่านะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เราเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับไปแล้วถ้าผมพูดตะกุกตะไงตะกักตะไงขออภัยนะครับพอดีร้อนในยังไม่หายนะไปแล้วบ๊ายบาย